หมอทำอะไรอ่ะ หมอทำอะไรผมถามหน่อยดิทำอะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้หมอคือจะแยกไงครับ
ก็แยกก็คือออกมาแล้วชุบแล้วถามแก๊งให้เขาโชว์บัตรแก๊งแล้วก็ย้ายตู้แค่นั้นเองครับทำไมหมอแบบคิดไม่ได้เหรอครับแค่เนี้ย
เพื่อนผมไอ้เหี้ยหัวแดงอะมันนี่เลย
ไม่อันนี้คือกำลังแยกกันอยู่ครับ
แยกอะไรผมโดนแทงมา3-4 รอบแล้วนะแยกอะไรครับ แยกอะไรก่อน
เอาไปตู้นู้นเอาไปตู้นู้นเอาไปตู้
คือไม่คือตอนนี้หมอไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือมันหลายแก๊งมากอ่ะ
คือเอาคนออกมาชุบครับแล้วก็ถามมาแก๊งอะไรก็แยกแค่นั้นเองมันยากอะไรอ่ะ มันยากอะไรครับไม่ใช่ชุบในตู้แล้วก็ไปถามบ้าเปล่า มันยากอะไรครับอันเนี้ยผมถามหน่อยดิ
ไม่มันต้องเข้าใจว่าไอ้ข้างในอ่ะมันตื่นแล้วไงแล้วไม่รู้เข้าตู้ไหน
หมอว่าแยกฝั่งหนู
ผมตาย3 รอบเนี่ยรอบแรกทำไมไม่เอาผมออกมาแล้วถามก่อนนะ ถูกปะ
โอเคครับโอเค
มันเสียเวลาคนอื่นเขาครับจะรวยไปถึงไหนอะหมออะ
อันนี้ อยู่ฝั่ง
JK ครับผมอะ
ไปตู้นู้นเลยครับไปตู้นู้นเลย
โง่ชิบหาย
หมอตู้นั้นมันพวกนั้นนะ ไปเลทนะตู้นั้น
เราเอ๋ยคนเดียวหมอต้องจับเจ็บไว้คนเดียวไหม
หมอต้อง เอาอันเนี้ย
เจ๊ต้องอยู่ตู้คนเดียว
ตู้ไหนอะตู้ไหนตู้ไหน
ไม่ได้ให้เขาอยู่ตู้คนเดียว
เราเอ๋ยให้คนเดียวอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็
เก็บอาวุธด้วยนะ
ต้องเคลียร์ไอ้ตู้
เขาตีกันดิ
หมอต้องโยกฝั่งนู้นมาดิ
เอางี้ตำรวจฟังผมนะง่ายๆนะเอาตำรวจมาแล้วก็ให้มันย้ายตู้ไปคุยกับตำรวจวิ่งไปหาตำรวจ
ได้ครับได้
วิ่งไปหาตำรวจสิ
ตำรวจ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยตำรวจเนี่ยถามเขา
ตำรวจช่วยเขาย้ายตู้
ตลอดเดี๋ยวแยกกันหน่อย
ตึงจัดครับพี่ตึงจัด
เท่านั้นเอง
อีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ไปชุบเขาก็โดนตี
คือหมอครับเอ้ยคุณตำรวจครับเอาฝั่งซ้ายเนี่ยซ้ายหมอเนี่ยไปย้ายไปฝั่งขวาหมดเลยแล้วให้ผมอยู่คนเดียว งงไหมครับ
ได้เพราะมันเดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่ชุบ JK แล้วกันเดี๋ยวให้ตลอเขาแยก
ลองชุบผมก็ได้ถือผมไว้อย่างงี้ก็ได้ถือผมไว้อย่างงี้ก็ได้
ได้ครับได้
ไพเรตมันฝั่งไหนอะ
ไม่อันนี้คือต้องขอโทษเลยครับเพราะว่ามัน
ใจบอยเพื่อนเรียกคน
คือ
เอายัดใส่ท้ายรถผมหมอ
มีเพื่อนเรียกคนหนึ่งอะ
ไม่อุ้มไปเลย
เดี๋ยวคนเดี๋ยวผมอุ้มไปคืออันนี้ต้องขอโทษนะครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่าคือมันมีหลายคู่อ่ะมันไม่ได้หนึ่ง
เข้าใจแต่ว่าคืออย่างแรกผมจะบอกว่าเอาออกมาก่อนครับคนที่ตายโดนแทงอะไรก็ช่างมันอาจจะไม่รู้ว่าออกมาแล้วถามให้เขาโชว์บัตรแก๊งพูดเลยแต่ถ้ามันไม่ฟังไม่โชว์หรือมันปาดประสาทก็เรียกตำรวจมาจับมันแค่นั้นเองครับ
ได้ครับ
คืออย่าไปยอม
คือตอนนี้ พอดีหมอไม่มีวอตลอด้วยแล้วเขาเพิ่งให้มาแป๊บนึงครับ ไปหาหมอคนดีก่อนเดี๋ยวผมฉีดให้ผม ฉีดยาให้ไหม
ครับ
89ครับ89
แฮมรถบัส
งงหมอว่ะไอ้เหี้ยกูแบบงงหมอมากเลย อันนี้คืออะไรฝั่งซ้ายฝั่งขวาคืออะไรครับ
ก็มันจะแยกเป็นแก๊งอ๋อแล้วตอรอไปเลย
เอ้ยน้อง สรุปแยกยังไงครับอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยคือตื้อ
ตอรอเดี๋ยวผมต้องเอา JK เขาอยู่คนเดียวอะตอรออยู่ไหม
เดี๋ยวงั้นนี่ไง
อ๋อ
ก็ย้ายไปให้หมดก่อน
หมอคะขอเข้าไปหน่อยค่ะ
ได้ครับแป๊บนึงพี่เคลียร์ตรงตู้อยู่พี่
ไอคนที่ตายอะครับ ก็เอาอุ้มศพ
ครับ
เลย
ตำรวจมีข้าว
เอาไปไว้ตู้นึงเลยนะไหม
คนที่ตายมันจะได้ไม่ต้อง
ไปไว้ตู้นึงให้หมด
ตู้นู้นเป็นแก๊งอะไรอ่ะ
โทรศัพท์มีไหม
ครับ
ไม่มี
เดี๋ยวหมอมาตรงตู้ไปของก็ได้
หมอแก๊งป่ะครับเนี่ยหมอแก๊งหรือเปล่า ดูอุ้มจังเลยอ่ะหมอแก๊งป่ะครับเนี่ย
FC เขาเป็น FC ผมหมอบอก
เอาเข้าในตู้อะคะคนอื่นไม่เข้าตู้ได้ไง
เป็น FC เปล่า
ไม่ครับมันต้องแยกครับมันไม่ใช่หมอแก๊งนะใจเย็น
เป็น FC คุณหมอ
คนอื่นเขาอยู่นอกตู้กันเหรอครับเนี่ยหมอแก๊งเหรอครับเนี่ย
ไม่มันต้องแยกแก๊งไงครับ
เถียงไปตำรวจเถียงไปเอ้ยหมอเถียงไปเขาอยากเขาแค้นไงแก๊งเขาทำอะไรผมไม่ได้อย่างนี้แหละคนเรามันหัวร้อนอะสู้ไม่ได้อะ
ฮัลโหลมึงจะอุ้มเขาเพื่อ
นี่ไอมานี่ใครสักคนมาหาพี่เอาเนี่ยอันนี้โอเคเดี๋ยวค่อยชุบเพราะว่าเราต้องจับเขาอยู่ตู้คนเดียวเขาไม่มีฝั่งอุ้มไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปชุบคนอื่น
สวยครับหมอ
ใช่ผมทำไม่ได้ผมอุ้มไม่ได้
ไอ้ตู้นูนแก๊งอะไรอะหมอตู้ซ้ายอะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
แล้วหมอโสดไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ครับทำอะไรครับหมอเซลฟี่เหรอครับ
หนูเซลฟี่ให้แฝดดูอยู่
ให้ใครดูนะครับ
แฝด
อ๋อมีแฝดด้วยเหรอครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
พบเธอครับ
อ๋อ คบเธอ ใช่ไหมคบหรือพบ
พบครับพบ
ที่จริงประตู
แล้วแฝดชื่ออะไรครับเธอพบหรือเปล่า
ออกมาได้อยู่แล้ว
แฝดชื่อพบรักครับ
อ๋อ ส่วนคุณชื่อพบเธอ
ค้างไว้เลย
ครับ
ครับผม
โอ้แต่หมอเอาเขาออกไปข้างนอกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อเขาหลอนหมดคนเมื่อกี้
แล้วมันจะย้าย
เขาหลอนหมดหรือเปล่าคนเมื่อกี้
ผมชื่อ
เขาเอาออกค้างเลยค่ะเขาไม่ได้ย้าย
ฮันมายูจิโร่
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่จะชุบอ่ะ
ทำไมถือนานจังอะครับ
ลองฟังหมอลองฟังหมอลองฟัง FC ผม
เข้าสักตู้เถอะครับ
หมอลองฟังหมอ FC มัน FC ผมคนเนี้ย
คนเอ๋อที่ไหนไม่อยู่ในตู้อะคะคนเอ๋อที่ไหนไม่อยู่ในตู้อันนั้นคือหมอแก๊งเหรอครับน่ะอุ้มไม่ปล่อยเลยอะ หมอแก๊งเหรอครับน่ะ
นี่ตอบหนูตรงอุ้มหนูตอนไหนนะ
คือถ้าผมชุบให้อ่ะคุณก็ตีกันดิครับคือตอนนี้หมอต้องแยกแก๊งไง
นี่ไง
คุณอย่าเพิ่งว่าหมอ
ถ้าตีกันมาทำงานยากขึ้นอ่ะ
จริงครับหมอจริงครับ
คือผมไม่ได้หมอแก๊งหรือหมออะไรครับแต่
จริงครับหมอ
ชุบกันขึ้นมาแล้ว
จริง
สุดท้ายหมอก็โดนว่าถูกไหม
จริงหมอ
แล้วพวกคุณบัฟกันคุณตีกันหมอ
จริงหมอครับ
ไงครับ
จริง ถูกต้องครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
มีสมองบ้างครับกินผักบ้างอย่ากินแต่หญ้าครับบอกมานี้หมอ ด่ามันเลยฮะ
แต่ว่า ตอนนี้ให้หมอทำงานก่อนได้ไหม
ถามดิพี่ถามดิพี่ถาม
จริงครับหมอบอกมันครับจริงครับ
ตู้ถูกได้ไม่ต้องตีกันอ่ะเดี๋ยวก็ว่าหมออยากรวยอยาก
เข้าไปชุบข้างในหน่อยน้ำเกลือพี่
ไม่บอกน้องมา
ดีที
หมอก็มีหัวใจนะครับ
เลยคะชุบตู้นี้ครับปลอดภัยค่ะ ตู้นี้ปลอดภัย
จริงครับจริงครับ มีแต่พี่หมีใจดี
เอาง่ายๆคือตอนเนี้ยสองตู้เนี้ยผมไม่สามารถเข้าได้เลยแค่นั้นเองเพราะว่ามันปั่นไง เข้าไปผมก็โดนเพราะว่าผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยเขาไปเพื่อราคาตีนกูอะไรเฮียพวกหัวควยเฮียพวกหน้าโง่หัวควยพวกเสี่ยวชนชั้นต่ำไอ้เฮียพวกสลามไอ้สัตว์ไอ้เฮีย